โจทย์ข้อนี้นะคะ จงประมาณการเปลี่ยนแปลงใน f x y เท่ากับ x กำลังสามบวกสี่ x y ลบ สอง x เมื่อแปลง x y จาก p สองสาม ไปยัง q สองจุดศูนย์สาม และ สามจุดศูนย์สี่ อย่างแรกนะคะ เราต้องหาสูตรอนุพันธ์รวมออกมาก่อนค่ะ แล้ว diff diff f นะคะ เพราะว่าโจทย์ให้มาเป็น f พอทีนี้นำเอ่อตัวนี้ขึ้นอยู่กับตัวแปรที่ให้มาด้วยนะคะ อันนี้เราจะเทียบ f เทียบตัวแปร x และ diff f เทียบตัวแปร y นะคะ แล้วก็นำแล้วก็นำสมการลงมาแทนค่ะ อันนี้เรา diff เทียบตัวแปร x ก็จะเป็น สาม x กำลังสองบวก สี่ y เพราะว่า x มองเป็นตัวเลข ก็เลยเป็นอันนี้เป็น หนึ่ง นะคะ ก็เลยได้ สี่ y ลบ สอง x อันนี้เป็น หนึ่ง เหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้ diff เทียบตัวแปร y นะคะ ก้อนนี้ไม่มีตัวแปร y เลย อันนี้เลยเป็น ศูนย์ ก้อนนี้มอง y เป็นตัวเลข อันนี้ก็เลยเป็น สี่ x อันนี้ไม่มีตัวแปร y เลย ก็เลยเป็น ศูนย์ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แทนค่านะคะ ค่าเริ่มต้นนะคะ อันนี้คือ x อันนี้คือ y อันนี้ก็คือ x คือ y เหมือนกัน ค่าเริ่มต้นนะคะ x เท่ากับ สอง y เท่ากับ สาม ส่วน dx นี่คือ สอง เพิ่มขึ้น p เริ่มขึ้นจาก q นะคะ ตัวของตัว x สอง เพิ่มขึ้นไปเป็น สองจุดศูนย์สาม ก็คือบวกเพิ่มไป ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ ตัวแปร y ก็เหมือนกันค่ะ จาก สาม เพิ่มไปเป็น สามจุดศูนย์สี่ ก็เพิ่ม ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็เราก็นำสมการตัวนี้ลงมาแทนค่ะ แล้วก็นำที่เราเขียนเอาไว้มาแทนค่าลงไปค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด คำตอบนะคะก็คือ f มีค่าเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดเก้าแปด